สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แม่วดีอยู่ที่ทุ่งทานตะวันนะคะ <laughs> มันก็คือทุ่งนั่นแหละค่ะ อ่า เต็มไปด้วยหมู่มวลดอกไม้นะคะ ดอกทานตะวันอยู่ตรงนี้นะคะ ที่วัดถ้ำวัวแดงค่ะ ตรงนี้เป็นมุมหนึ่งนะคะ ของวัดที่ปลูกต้นทานตะวันนะคะ สวยมากนะคะ ปลูกไว้ต้อนรับนะคะ ทุกคนที่มา อ่า วัดถ้ำวัวแดงนะคะ โอ้ยสวยมากสดชื่นมากเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าปลูกอย่างเดียวนะคะ มีคนรดน้ำต้นไม้ด้วยแหละนะคะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่สดชื่น รับพลังธรรมชาตินะคะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้มันมีความสุขมาก นะคะ รับพลัง รับแสงอาทิตย์ แล้วอยู่มุมสูงนะคะ มองลงไปก็เห็นแบบทิวทัศน์ข้างล่าง อ่า พลังงานดีมากๆนะคะ ก็เลยคิดถึงทุกคนนะคะ อยากส่งพลังงานนะคะ พลังงานดีๆแบบนี้ พลังงานธรรมชาติแบบนี้นะคะ ไปให้ทุกคนนะคะ เสร็จจากตรงนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วล่ะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ อ่ะ มานิดนึงนะคะ แบบนี้แล้วกัน ก็ วันนี้นะคะ สิ่งที่ได้ที่วัดถ้ำบัวแดงนะคะ ก็คือได้ขึ้นบันไดเพิ่ม หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด ขั้นนะคะ ทำให้เรารู้ว่า โอ้ เราก็แข็งแรงนะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ ที่มีความแข็งแรงมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้วัดหัวใจกันไปเลยนะคะ ว่า ความตั้งใจเนี้ยเราจะไปถึงวัดถ้ำบัวแดงเปล่า ในที่สุดเราก็เข้าไปถึงวัดถ้ำบัวแดงนะคะ แล้วก็ ไปอีกถ้ำหนึ่งคือถ้ำน้ำนะคะ ได้มาแล้ว แต่ความตั้งใจนะคะที่จะมานะคะ ตอนนี้กำลังเดินลงนะคะ ซึ่งบรรยากาศในการเดินลงเนี่ยกับการเดินขึ้นต่างกันมากเลย โอ้โห ตอนขึ้นมานี่แบบ อื้อหือ อื้อหือมากนะคะ ตอนนี้เดินลงด้วย ด้วย ด้วยความชิลมากเลยอะนะคะ สบายสบายมากนะคะ ก็ วัดถ้ำบัวแดงอยู่ชัยภูมินะคะ อ่า เป็นพื้นที่ที่ ที่มีความ เป็นภูมิ เขาเรียกว่าอะไร ภูมิ ภูมิประเทศที่มีความสวยงาม นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ ที่แม่ได้รู้นะคะ ก็คือได้รู้จาก พระอาจารย์นะคะ ท่าน อยู่วัดนี้นะคะ พระอาจารย์พินทุท่านอยู่วัดนี้นะคะ เคยไปฟัง ท่าน อ่า เคยไปฟังท่านเทศนานะคะ ที่ ที่สถาบัน ของอาจารย์กฤษณะนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจอยากจะมาเนาะ ก็มาถึงแล้วก็ได้รู้ว่าการที่เราจะมาในรอบหน้านะคะ เราจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ ตอนที่ อ่า เพื่อนๆนะคะ ที่เคยมาแล้วเนี่ย บอกว่าเวลามาต้องเตรียมนู่นนี่นั่นเนี่ย เรามองไม่เห็นภาพหรอกค่ะ นะ จนกระทั่งวันนี้เนี่ย แม่วดีมาเองนะคะ ก็เลยรู้ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง นะคะ ก็เดี๋ยวต้องจัดทริป นะคะ จัดทริปมาให้ทุกคนได้มาแน่นอนที่ชัยภูมินะคะ ตอนนี้ขอ แม่ได้เดินลงไปก่อน แล้วก็รู้สึกเริ่มหิวแล้วนะคะ เป็นเวลาเกือบสิบโมงเช้าแล้ว โอเค แล้วเราจะเดินทางกันต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ใครจะมาเตรียมตัวไว้เลย เตรียมความแข็งแรงไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าบันได หนึ่งพัน กับ สี่สิบเอ็ด ขั้นนะคะ แต่ถ้าใจเรามาถึงนะ ใจเราจะนำจะนำร่างกายนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตามแต่เราต้องมีความพร้อมทางด้านร่างกายด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กดกดแชร์ สับตะไคร้ให้แม่ด้วยค่ะ อ่า YouTube ช่องแม่วดีแซ่บนัวทั่วไทยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ